สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พบกับเราช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วนะคะแม่แม่ วันนี้ก็นะคะ เข้าทัวร์ตามเดิมนะคะแม่แม่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ อันนี้พี่บัวออกมาแล้วนะคะ เหลือแม่แก้วนะคะ แต่ช่วงนี้จะติดนะคะ จะติด จะติดน้องบัวทองหน่อยนะคะแม่แก้วเนี่ย
อันนี้ชื่ออะไร
บอละสิทำบุญนำอันนี้ชื่อพายบัวทองค่ะเนี่ยเออแม่เราแม่ เอฟ ซี นะคะทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญด้วยนะคะทำบุญกับน้องบัวทองแม่แก้วนะคะ มีรางวัลให้ด้วยนะคะ วันนี้หมานพริกแดงนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณหลายๆเด้อแม่เด้อ โชคหมานร่ำรวยนะคะ <laughs> ก็มีแม่ๆนะคะ ใจดีนะคะ ขึ้นรถนะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ ตามเอารางวัลมาให้นะคะ น้องบัวทองให้แม่แก้วแล้วก็อยากให้น้องบัวทองอีกนะคะ เพราะว่าเห็นบอก อาบน้ำอยู่นะคะ ออกมาไม่ทันนะคะ ตอนนี้เราก็จะออกจากบ้านแล้วนะคะแม่ๆเนี่ย เราทัวร์ รอบบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็พอดีแม่ เอฟ ซี นะคะ ใจดีนะคะ ก็เลยเอารางวัลมามอบให้น้อง ช้างของเราทั้งสองเชือกนะคะแม่ๆ วันนี้แม่แก้วกับพี่บัวก็หมานพริกแดงนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะคะ เพราะว่า เห็นแม่แม่บอกเขาไปแซมข้าวนะคะ เพิ่งมีน้ำนะคะแม่แม่ช่วงนี้ แม่แก้วเนี่ยจะติด น้องบัวทองมากๆเลยนะคะ ไม่ยอมห่างนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะคะ ติดมากๆเลยนะคะแม่แม่ ไม่อยากห่างเลยนะคะ น้องบัวไปไหนไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่แก้ว ช่วงนี้จะติดนะคะ ถ้าห่างกันก็จะมีร้องนะคะ นะ ไม่อยากห่างนะคะ ไม่อยากห่างเอ้ยจะขึ้นรถกับน้องบัวแล้ว <laughs> เฮ้ยเนาะ น้องบัวขึ้นไปแล้วนะคะแม่แก้วนี่ไม่ยอมห่างให้จับนะคะ ช่วงนี้ไม่อยากห่างเลยนะคะ
ก็ให้มันขึ้นก็ให้ขึ้นโลดบ่ลงบ่ได้ต้องเอาบัวออกก่อน
มันต้องไอ้บัวลงมาอีแก้วมันต้องหมุนทั้งรถ เออเจ้าตกรถเจ้า
แก้วแก้วระวังระวังระวัง อย่าเอาลงอย่าเอาลงอย่าเอา
อย่าเฝ้าอัด
อย่าเอาอีแก้วลงอ่ะมันยังเข้าไปเข้าไปเลยขึ้นน้ำกันก็ได้
ติด บอบอเอาเอาบัวลงก่อนดึงกระโตใส่บัวก่อน
โอ้ย
โอ้ยหมดหมู
ขึ้นแล้วลงมาได้เนาะ ขึ้นแล้วลงไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้จักจะเอาหลังลงนะคะแม่แก้วต้องหันหน้าลงอย่างเดียวต้องให้น้องบัวทองลงก่อนนะคะ
เอาบัวมันมาถึงเกาะเนี่ยนั่น
ขึ้น เอ อนั่นแหละ
มันหูย
บัวทองเขาลงได้แต่แม่แก้วไม่ลงนะคะแม่แก้วลงแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องหมุนข้างต้องเอาหน้าลงนะคะแม่แม่
จะรอแล้ว
โอ้ยเนาะยากยากผู้บ่าวบัวอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาลูกเฮาไอ้แก้วลงมาหญิงแก้วลงมา เนี่ยต้องลงแบบนี้โอ้ยหน้าแตกหมดแล้วนี่รถเขาแคบก็รถเจ้าของ ขึ้นแล้วลงไม่ได้นะคะไม่รู้เอาหลังลงนะคะต้องเอาหน้าลงอย่างเดียวนะคะแม่แม่นี่โอ้ยเนาะ
ไอ้ก็รอเนาะบัว
โอ้
ขนาดว่ากล้าขึ้นรถเฮาผู้เอาขึ้นยังไปได้
ยเนาะ <laughs> ขึ้นแล้วลงไม่ได้นะคะ
ไปวันนี้มันขึ้นรถขึ้นเอาบัว
เอาบัวมา น้องบัวทองมาขึ้นน้องบัวทองมาขึ้น
บัวมาขึ้นรถแล้ว
เฮ้ ยเนาะ
ไปเลยขึ้นรถเจ้าของไปเลยนั่น
นะต้องขึ้นรถตัวเองนะคะ โอ้ย ลอย เห็นน้องบัวทองอยู่บนรถแล้วขึ้นรถไปด้วยเลยนะคะ รถขึ้นแล้วลงไม่ได้นะคะแม่แม่นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วลงไม่ได้ เพราะว่า
สร้างตัวเดียวอย่างมันซุ่ม
ไม่รู้ถอยหลังลงนะคะ ถอยหลังลงไม่เป็นนะคะตัวเองน่ะหมูต้องหมุนลงนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ไอ้ก็รอ
ยากกับบัวนะบัวว่ะ
ต้องให้น้องบัวลงก่อนนะคะตัวเองถึงจะลงได้นะคะ
กินจ้ะ จ้ะ
เอ้
ยากบักบัวบัวว่ะ
ยเนาะ
ยากคือตลอดที่แก้ว
แม่แก้วไม่รู้วิธีเอาหลังลงนะคะแม่แม่ขึ้นรถขึ้นขึ้นได้แต่ลงต้องหันหน้าลงนะคะ ก็เลยต้องให้น้องบัวทองลงก่อนนะคะกลัวตกรถนะคะ ติดเขาแห้ง ลงรถมาแล้วก็ติดเหมือนเดิมติดเหมือนเดิมบ่ยอมหนี บัว บัวแต่ผู้สาวอยู่ข้าง ได้หันข้างใส่เขานี่มักแห้ง
รอน้ำมือทางหลังใส่เขาเนี่ย
<laughs>
เฮ็ดคือยังว่าพอใจวะ
เออ
ไม่ใจวะ
แม่แก้วก็ได้ออโซ ได้ออโซได้ทิศเขานี่มักแห้ง
เดี๋ยวมึงเหนียงกันดอก หลาย
เข้าไปตามบ้านแล้วก็หายแล้วก็ร้องหาเขาเด้อแม่แก้วนี่ โจกแน่บัวจับเขาแน่เพราะเขามีแห้งนั่นเห็นบ่
เอาเจ้าขนาดหลังทับมึง
ผู้บ่าว ผู้บ่าวจับล่ะ
ไปบัวขึ้น ยกสองครับ
อาสิว่าบ่ได้รักแบบแฟนบัดสิว่ารักรักเหมือนพี่เหมือนน้องแม่แก้วบอก บัวมีแตะอังน้องบัวทองมีแตะอังแม่แก้ว แตะอังแตะอังแล้ว
หาคนขอบ
<laughs> แตะอังแม่แก้วมีออดนะคะแม่แม่มีออด
นอน
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่แม่นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องพังแม่แก้วของเรานะคะแม่แม่อ่านะ น้องบัวทองจับแล้ว ดีใจดีใจไหมเขาจับแล้วหันหันที่หันดากให้เขาเลยเขาจับเหรอที่หันตาดากให้เขาอย่างเดียว <laughs> เขาจับแล้วจะ ถ้าได้ยืนแบบนี้แล้วชอบมากๆเลย ให้ยืนข้างๆนะคะ ชอบนะคะ การมะพร้าวการมะพร้าวอาร์ตการมะพร้าวเพื่อนได้ ยืนนะคะได้ยืนเคียงข้างนะชอบ ยืนคู่ ชอบยืนคู่นะคะ
เฮ้ย เอาลง
ช่วงนี้เราก็จะไปพักแล้วนะคะแม่แม่ หาให้พ่อควรไปหาที่พักอยู่นะคะ ยืนรอนะคะตอนนี้เรายืนรออยู่ ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยนะคะไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเราก็เลยจะพักนะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะแม่แม่
เอาขับรถ กูเองกูเองถ่ายรูปให้กูนะพอดีมึงลงมา
คลิปหน้าไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ